พอดีผมเห็นคอมเมนต์นี้เนาะแล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจ แล้วก็อยากจะแสดงความคิดเห็นด้วยแล้วกันเนาะ นะครับ วิสัยทัศน์เอียงข้างไม่เป็นกลางนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่า อันแรกเลย ความเป็นกลางอะ อยู่ตรงไหนครับ กลางผมกับกลางพี่ตรงกันไหม เอ่อวิจารณ์แต่พรรค ที่อยู่ในอำนาจตอนนี้ใช่ไหมแต่ก้าวไกลทำไมไม่ไปวิจารณ์ใช่ไหม ก็อย่างนั้นเนี่ยผมผมก็จะตอบว่าผมวิจารณ์เพราะว่าเขาอยู่ในอำนาจเนี่ยครับ เพราะการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผมไงครับ ผมถึงวิจารณ์เขา ก้าวไกลไม่ได้มีอำนาจนี่ครับ ก้าวไกลการตัดสินใจเขาไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับผมนี่ครับ งั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องวิจารณ์อะไรเขาถูกต้องไหมครับ แล้วความเป็นกลางนะครับ ของพี่กับผมไม่เท่ากันเลย แล้วคนเจ็ดสิบล้านคนก็ไม่มีทางเท่ากันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความเป็นกลางมาวัดไม่ได้ครับ ทะเลาะกันตายเลยครับ เพราะต่างคนต่างมีคนที่ชอบ ต่างคนต่างมีคนที่จริตตรงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ครับ กลางหรือไม่กลางเนี่ยไม่มีทางที่เราจะหาจุดตรงนั้นได้เจอเลยนะครับ แล้วก็เอ่อต่อมาก็บอกว่า ผมวิจารณ์แล้วเขาไม่ได้ มีโอกาสจะตอบกลับผม คำถามคือผมกับเขาอะใครเสียงดังกว่ากัน เขาอยู่ในอำนาจนะ เขาอยู่กับสื่อนะ เขาสามารถให้สัมภาษณ์ได้หมดเลยนะ ถ้าเขาจะตอบผม เขาตอบได้ดังกว่าผมแน่นอนอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ ผมเป็นใครเหรอ อืม แล้วผมวิจารณ์เขาแล้วเขา เขาไม่มีสิทธิ์ตอบ เขาก็ตอบสิครับ และต่อมาคือผมวิพากษ์วิจารณ์ ผมไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์ที่ปัจเจกบุคคล หรือบุคคลธรรมดาหรือประชาชน เพราะว่า ตรงนั้นไม่มีไม่มีผลกระทบกับผมไงครับ คนที่มีผลกระทบกับผมคือคนที่อยู่ในอำนาจครับ ผมถึงวิจารณ์เขา มีอำนาจในการตัดสินใจและทำให้ผลกระทบตกอยู่กับผม เช่นราคาน้ำมัน เช่น ค่าไฟเป็นต้น แล้วเขาก็เสียงดังกว่าผมมากด้วยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ เนาะ ก็คงขออนุญาตตอบคำถามไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ ขอบคุณมากครับ